Temkoot สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Temkoot นะคะ อยู่กับ Tempo อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมา DIY สายคล้อง mask ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะก็นำโซ่มาค่ะ แล้วก็เอามาต่อกันเลยนะคะ ให้ได้ยาวๆนะคะ ต่อไปเรื่อยๆจนคล้องคอเราได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะแล้วก็เอาโซ่นะคะคล้องกับแมสแบบนี้เลยนะคะ ค่ะก็จะเสร็จเป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะเมื่อคล้องคอนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เมื่อลองใส่นะคะก็ โอเคเลยค่ะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ของหนูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ